Hello everyone สวัสดีนะครับนักเรียนในระดับชั้นป .หก วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการอ่านและร้องโน้ตเพลง Everwild ครั้งที่ หนึ่ง กันนะครับนักเรียน ก่อนที่เราจะไปเรียนนะครับ คุณครูมีแอปพลิเคชันมาแนะนำสำหรับนักเรียนที่ไม่มีเครื่องดนตรี เพื่อที่จะได้ฝึกนิ้วมือทีละมือและฝึกซ้อมที่บ้าน สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับ
Talking about COVID nineteen. COVID nineteen is a disease caused by a type of coronavirus. The C O stands for corona, which means crown. The V I stands for virus. The D stands for disease. The nineteen was the year two thousand nineteen when COVID nineteen was detected. People with COVID nineteen usually have fever, cough, cold, headache, and diarrhea. They can transmit the virus to other people by coughing or sneezing. But we can protect ourselves from the virus by wearing a face mask, hand washing, and social distancing.
ลับสมองนะครับ ข้อหนึ่ง กุญแจซอล ภาษาอังกฤษมีชื่อว่าอะไรครับนักเรียน เก่งมากครับ ชื่อว่า G clef นะครับ เก่งมากๆเลยนักเรียน ต่อไปนะครับ ข้อที่สองนะครับ กุญแจฟา ภาษาอังกฤษมีชื่อว่าอะไรครับ นักเรียนจำได้ไหมเอ่ย เก่งมากครับนักเรียนมีชื่อว่า F clef นะครับ very good การฝึกอ่านตัวโน้ตบนบรรทัดห้าเส้น
สวัสดีครับนักเรียนและท่านผู้ปกครองนะครับ วันนี้มาสเตอร์จะมาสอนวิชาคีย์บอร์ดนะครับ ก่อนที่นักเรียนจะเรียนคีย์บอร์ดนะครับมาสเตอร์จะให้ทบทวนการฝึกอ่านตัวโน้ตบนบรรทัดห้าเส้นนะครับ เพื่อเป็นพื้นฐานในการเรียนวิชาคีย์บอร์ดนะครับ การฝึกอ่านตัวโน้ตบนบรรทัดห้าเส้นมีประโยชน์อย่างไร เรามาดูกันนะครับ หนึ่ง ทำให้นักเรียนรู้จักตัวโน้ต สอง ทำให้นักเรียนอ่านโน้ตได้อย่างคล่อง สาม ทำให้นักเรียนเขียนตัวโน้ตได้อย่างถูกต้อง
ต่อไปนะครับเราจะมาฝึกอ่านโน้ตโดยใช้นิ้วมือทั้งห้านิ้วในการฝึกอ่านโน้ตนะครับอ่าเราจะฝึกอ่านกันยังไงครับนักเรียน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอ่าอันดับแรกนะครับ ให้นักเรียน show your left hand แล้วหันหน้ามือเข้าหาหน้าตัวเองนะครับ มือซ้ายนะครับอ่าอีกหนึ่งรอบนะครับ ให้นักเรียน show your left hand มือซ้ายขึ้นมา หันหน้ามือเข้าหาหน้าตัวเองนะครับ นักเรียนอ่ะให้นักเรียนนะครับ จินตนาการว่านิ้วมือทั้งห้านิ้วนะครับ เราจะแทนบรรทัดห้าเส้นนะครับอ่าเราจะแทนบรรทัดห้าเส้นนะครับ เส้นที่หนึ่งก็คือนิ้วก้อยนะครับ เส้นที่สองนิ้วนาง เส้นที่สามนิ้วกลาง เส้นที่สี่นิ้วชี้ เส้นที่ห้านิ้วโป้งนะครับ one more time นะครับ เส้นที่หนึ่งนิ้วก้อย เส้นที่สองนิ้วนาง เส้นที่สามนิ้วกลาง เส้นที่สี่นิ้วชี้ และเส้นที่ห้านิ้วโป้งนะครับ สูตรนะครับจะมีด้วยกันสองสูตรนะครับ ก็คือโน้ตทับเส้นนะครับ กับโน้ตระหว่างเส้นหรือในช่องนะครับอ่าอีกหนึ่งรอบนะครับ สูตรจะมีด้วยกันทั้งหมดสองสูตรนะครับ ก็จะมีโน้ตทับเส้นนะครับ ทั้งห้าเส้น แล้วก็โน้ตที่อยู่ในช่องนะครับ หรือระหว่างเส้นนะครับ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูครับว่ามีโน้ตอะไรบ้างสูตรแรกเลยนะครับโน้ตทับเส้น สูตรที่หนึ่งนะครับโน้ตทับเส้น มีตัวเส้นที่หนึ่งมี เส้นที่สองโน้ตตัวซอน เส้นที่สามโน้ตตัว ที เส้นที่สี่โน้ตตัว เร เส้นที่ห้าโน้ตตัว ฟา one more time นะครับเส้นที่หนึ่ง มี เส้นที่สองซอนเส้นที่สามทีเส้นที่สี่ เรและเส้นที่ห้า ฟา นะครับรวมกันนะครับมีซอนทีเรและ ฟา นะครับนักเรียนอันนี้คือสูตรที่หนึ่งนะครับ อ่าต่อไปเรามาดูสูตรที่สองกันนะครับนักเรียน เริ่มจากช่องที่หนึ่งเลยนะครับช่องที่หนึ่ง ช่องที่หนึ่งนะครับโน้ตตัว ฟา ช่องที่สอง ลา ช่องที่สาม โด ช่องที่สี่ มี one more time นะครับช่องที่หนึ่ง ฟา ช่องที่สอง ลา ช่องที่สาม โด ช่องที่สี่ มีอ่ะรวมกันนะครับ ฟา ลา โดและ มี one more time ครับฟา ลา โดและ มี นะครับนักเรียน ต่อไปนะครับนักเรียนลองพูดดูนะครับว่าโน้ตทับเส้นและโน้ตระหว่างเส้นหรือในช่องมีโน้ตอะไรบ้างนะครับอ่ะ นักเรียนลองพูดเองเลยครับ one two three ต่อไปนะครับโน้ตในช่องหรือระหว่างเส้นนะครับ เก่งมากครับนักเรียนอ่ะเดี๋ยวนักเรียนลองพูดตามกับมาสเตอร์อีกหนึ่งรอบนะครับ สูตรแรกนะครับโน้ตทับเส้นนะครับ มีซอนทีเรฟา สูตรที่สองนะครับโน้ตระหว่างเส้นหรือโน้ตในช่องนะครับฟา ลา โดและ มี very good มากครับนักเรียน ต่อไปนะครับมาสเตอร์จะลองใช้ฝาน้ำนะครับเปรียบเสมือนว่าแทนตัวโน้ตนะครับ บรรทัดห้าเส้นขึ้นมาเลยครับนักเรียน ตัวโน้ตนะครับสมมุติว่า อยู่เส้นที่สองนะครับ คือโน้ตตัวอะไรครับ เดี๋ยวเรามาหากันนะครับนักเรียนใช้สูตรที่เท่าไหร่ครับนักเรียนทับเส้นสูตรที่หนึ่งใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยวเราลองมาหากันเลยเส้นที่สองคือโน้ต ชื่อว่าอะไรนะครับอ่ะ มี ซอน ที เร ฟาเส้นที่สองนะครับมี ซอนก็คือโน้ตตัว ซอนนั่นเองต่อไปนะครับ ตัวโน้ตมาอยู่เส้นที่ สามนะครับเส้นที่สาม มีชื่อโน้ตว่าอะไรครับนักเรียน อ่าเดี๋ยวเราลองมาหากันใช้สูตรที่หนึ่งเหมือนเดิมนะครับ มี ซอนทีเรฟาเส้นที่สามนะครับมีซอนทีคือโน้ตตัว ทีนะครับต่อไปนะครับ เรามาดู ในช่องกันบ้างหรือระหว่างเส้นนะครับอ่ะสมมุติว่าอยู่ ช่องที่หนึ่งอ่าช่องที่หนึ่งตัวโน้ตอยู่ช่องที่หนึ่งอ่ามีชื่อว่าอะไร นะครับอ่ะเรามาหากันเลย ในช่องสูตรที่สองใช่ไหมครับอ่ะ ฟา ลา โด มีช่องที่หนึ่ง ฟาก็คือมีชื่อโน้ตว่า ฟานะครับอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับนักเรียน สมมติว่าตัวโน้ตมาอยู่เส้นช่องที่ สามนะครับอ่ะช่องที่สามนะครับตัวโน้ตอ่ะเรามาหากันครับนักเรียน เรามาลองหากันนะครับ ฟา ลา โด มีช่องที่สามนะครับฟา ลา โด ชื่อว่าโน้ตตัว โดนะครับ เก่งมากเลยครับนักเรียนเดี๋ยวเรามาลองทำแบบฝึกหัดสักสองข้อกันนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับนักเรียน
เรามาลองทำแบบฝึกหัดกันนะครับ ตัวโน้ตในรูปมีชื่อโน้ตว่าอะไรครับนักเรียน เราได้ลอง ฝึกการอ่านตัวโน้ตมาแล้วนะครับ เก่งมากครับคือตัวซอนนะครับ ต่อไปนะครับ โน้ตในรูปมีชื่อว่าอะไรครับนักเรียน เหมือนเดิมนะครับเราได้เรียน การฝึกอ่านตัวโน้ตมาแล้วนักเรียนลองใช้สูตรกันนะครับ มีชื่อโน้ตว่าตัว โดนะครับเก่งมากครับ ต่อไปเรามาเข้าสู่บทเรียน Keyboard Exercise Book ทู กันนะครับนักเรียนถ้านักเรียนพร้อมแล้วเรามาดูกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียนหลังจากที่เราได้ฝึกอ่านตัวโน้ตแบบง่ายกันไปแล้วต่อไปเราจะมาฝึกอ่านและร้องโน้ตเพลง L Y กันนะครับ
แล้วเพลงนี้เขาร้องกันยังไงเดี๋ยวนักเรียนมาฟังมาสเตอร์ร้องหนึ่งรอบนะครับ one two three มีโดมี โด มี โด เร เร มี ฟา เร มี โด เร มี โด มี โด มี โด เร เร มี ฟา เร มี โด ซอนมีซอนลา ซอนมีซอนฟา ฟาเรฟามีโดมีเร โด โด เร เร มี มีฟา มีเรโด เรโดทีโด มีนักเรียนคนไหนเคยฝึกร้องและฝึกเล่นเพลงนี้บ้างครับนักเรียน ถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวมาสเตอร์จะฝึกร้องและฝึกเล่นเพลงนี้ให้นะครับนักเรียน ก่อนที่เราจะไปฝึกร้องและเล่นนะครับ เรามาดูบรรทัดเพลงของเพลง แอล วาย กันก่อนนะครับนักเรียน นักเรียนจะสังเกตได้ว่าจะมีกุญแจซอนและกุญแจฟาหลายบรรทัดเลยใช่ไหมครับ อ่ะ มาสเตอร์จะสอนวิธีการดูของแต่ละบรรทัดง่ายๆนะครับ ให้นักเรียนดูที่กุญแจซอนก่อนเลยครับ อ่ะ กุญแจซอนเราจะเอาไว้เล่นมือขวาใช่ไหมครับ ส่วนกุญแจฟาเราจะเอาไว้เล่นมือซ้ายนะครับ บรรทัดก็จะอยู่คู่กันนะครับ เดี๋ยวมาสเตอร์จะแยกให้นะครับ กุญแจซอนจะเป็นเลขหนึ่งนะครับ กุญแจฟาจะเป็นเลขสองนะครับ เพื่อให้นักเรียนดูง่ายนะครับ ต่อไปนะครับ นักเรียนเห็นกรอบสีแดงไหมครับ อ่า เดี๋ยวเราจะฝึกอ่านโน้ตทีละสองห้องนะครับ นักเรียน เราได้ฝึกการอ่านโน้ตแบบง่ายกันไปแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะมาดูสองห้องนี้นะครับว่ามีโน้ตอะไรกันบ้างนะครับ เรามาดูที่ห้องที่หนึ่งกันนะครับ มีโน้ตตัวขาวกับโน้ตตัวดำนะครับ โน้ตตัวขาวมีกี่จังหวะครับนักเรียน สองใช่ไหมครับ โน้ตตัวดำมีกี่จังหวะครับ หนึ่งใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นห้องนี้จะมีทั้งหมด สาม จังหวะนะครับ ตาม time signature เลยข้างหน้าเลยครับ สามส่วนสี่ เห็นไหมครับนักเรียน อ่า ในหนึ่งห้องจะมีทั้งหมด สาม จังหวะนะครับ สำหรับเพลงนี้นะครับนักเรียน ต่อไปมาดูที่ห้องที่สองครับ เหมือนกันเลยใช่ไหมครับ ตัวขาวกับตัวดำอ่ะ ทีนี้เรามาดูชื่อโน้ตกันบ้างนะครับ ห้องที่หนึ่ง อยู่ ทับเส้นใช่ไหมครับอ่าโน้ตตัวอะไรครับ ทับเส้นที่หนึ่ง เก่งมากครับนักเรียนตัวมีใช่ไหมครับ ต่อไป ตัวอะไรครับมีหนวด ตัวโดนะครับ ห้องที่สองก็เหมือนกันนะครับ นักเรียนโน้ตเหมือนกันเลยนะครับ นักเรียนอ่านโน้ตตามมาสเตอร์นะครับ มี โด มี โด one more time นะครับ มี โด มี โด ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่ทำนองกันนะครับนักเรียน one two three มี โด มี โด one more time one two three มี โด มี โด รอบต่อไปนะครับมาสเตอร์จะไม่ช่วยร้องแล้วนะครับ ให้นักเรียนลองร้องเองนะครับมาสเตอร์จะมีเสียงเปียโนให้นะครับ one two three Very good มากครับนักเรียน ต่อไปนะครับ เรามาดูโน้ตห้องที่สามและสี่กันนะครับนักเรียนอ่ะเรามาดูโน้ตห้องที่สามก่อนนะครับ เหมือนกับห้องที่หนึ่งห้องที่สองเลยก็คือมีโน้ตตัวมีและ โดใช่ไหมครับ ต่อไปนะครับห้องที่สี่ครับตัวอะไรครับอยู่ใต้เส้นหนึ่ง ตัวเรนะครับ เก่งมากครับอ่ะเดี๋ยวนักเรียนอ่านโน้ตตามมาสเตอร์นะครับ มี โดเร one more time นะครับ มี โดเร ต่อไปเรามาลองใส่ทำนองดูนะครับ one two three มี โดเร one more time one two three มี โดเร รอบต่อไปนะครับมาสเตอร์จะไม่ช่วยร้องนะครับ ให้นักเรียนลองร้องเองนะครับ เหมือนเดิมนะครับ one two three Very good มากครับนักเรียน ต่อไปนะครับ เรามาดูโน้ตห้องที่ห้าและหกกันนะครับ ห้องที่ห้ามีโน้ตอะไรบ้างครับนักเรียน ใต้เส้นหนึ่ง เร มี ฟา ใช่ไหมครับ ต่อไปห้องที่หกครับ ใต้เส้นหนึ่งเหมือนเดิม เร และ มี นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองอ่านโน้ตพร้อมกับมาสเตอร์นะครับ เร มี ฟา เร มี one more time นะครับ เร มี ฟา เร มี เดี๋ยวเรามาลองใส่ทำนองกันนะครับ one two three เร มี ฟา เร มี one more time one two three เร มี ฟา เร มี ต่อไปนะครับ เรามาดูห้องที่ เจ็ด และห้องที่แปดกันนะครับ มีโน้ตอะไรบ้างครับ ห้องที่เจ็ดโน้ตตัวโด ห้องที่แปดโน้ตตัว เร ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาใส่ทำนองกันเลยนะครับ ห้องที่เจ็ด ห้องที่แปด one two three โด เร one more time one two three โด เร very good มากครับนักเรียน ต่อไปนะครับ เรามาลองร้องตั้งแต่ห้องที่หนึ่งเลยนะครับ ตั้งแต่ห้องที่หนึ่งของบรรทัดที่หนึ่งเลยนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปกันเลยครับ one two three มี โด มี โด มี โด เร เร มี ฟา เร มี โด เร one more time นะครับ one two three มี โด มี โด มี โด เร เร มี ฟา เร มี โด เร ต่อไปรอบสุดท้ายนะครับ ให้นักเรียนลองร้องเองนะครับ มาสเตอร์ไม่ช่วยนะครับ one two three Very good มากครับนักเรียน ต่อไปนะครับให้นักเรียนทุกคนนะครับ ฝึกร้องโน้ตจนชำนาญนะครับ มาสเตอร์เชื่อว่านักเรียนทุกคนสามารถทำได้นะครับ แบบฝึกหัดนะครับ ให้นักเรียนร้องโน้ตเพลง L Y บรรทัดที่หนึ่งตามกรอบสีแดงนะครับ แล้วถ่ายคลิปการร้องโน้ตส่งนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ